ภาคิน นักธุรกิจหนุ่มหล่อ รวย เท่ ดูสุขุมแต่เย่อหยิ่งนิดๆ เพราะโตมาในครอบครัวมีอำนาจ โต้ง เด็กหนุ่มส่งของ หน้าตาดี สดใส จริงใจ ไม่ได้เรียนต่อ อยู่กับยายที่บ้านเช่าไม้เก่าๆ พ่อแม่ทิ้งไปตั้งแต่เด็ก พิมพ์ แฟนสาวของภาคิน สวย เนียบ แต่นิสัยดูถูกคนจน คนที่ต่ำกว่าและด้อยกว่า ส่วนตัวเองดูสูงส่ง สวยและรวยมาก ยายของโต้งเป็นแม่ค้าขายกับข้าวภายในซอยเล็กที่หน้าบ้านเช่า เป็นคนเลี้ยงดูโต้งตั้งแต่เด็ก หลังจากพ่อแม่ทิ้งไปจนกลายเป็นเด็กกำพร้า เรื่องราวชีวิตของพวกเขาจะดำเนินไปเช่นไร เรามาติดตามชมเรื่อง หัวใจในกล่องพัสดุเร็วๆนี้
เช้าเห็นเธอยืนอยู่ตรงนั้น เด็กส่งอาหารกับรอยยิ้มละมุน จักรยานคันเก่าที่เธอขี่ฝ่าฝน แต่ทำให้ใจฉันอุ่นทุกวัน ไม่รู้ว่าเพราะอะไร แค่ได้เห็นก็ยิ้มได้ทั้งวัน เธอเป็น